รายการหนึ่งเรื่องต้องรู้ รายการหนึ่งเรื่องต้องรู้ ขอนำเสนอเรื่อง พระพุทธเจ้าไม่ฉันเนื้อสัตว์ ประเด็นหนึ่งที่ทำให้เข้าใจผิดและตีความผิดไป คือคิดว่าอาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้าคือสุกรมัทวะ ที่นายจุนทะนำมาถวายนั้น แปลกันว่าเนื้อสุกรอ่อน ซึ่งเป็นคำแปลที่ผิดๆท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านบอกว่า สุกรมัทวะ แปลว่า เห็ดที่หมูชอบ คือเห็ดชนิดหนึ่ง ฝังอยู่ใต้ดิน ภาษาปากใต้เรียกว่า ลูกบุก มีสีดำกับสีน้ำตาล เวลาหาเห็ดชนิดนี้ต้องพาหมูไปด้วย เพราะจมูกหมูไวต่อกลิ่นเห็ดนี้เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยว่าภัตตาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธองค์คือสุกรมัทวะ คืออาหารที่ทำจากเห็ดชนิดหนึ่งที่หมูชอบกิน มิใช่เนื้อหมูอย่างที่หลายคนเข้าใจ ภิกษุเถรวาทส่วนหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าพระพุทธเจ้าก็ยังฉันเนื้อหมู โดยการตีความจากการแปลที่ผิดเพี้ยนนำมาสู่การตีความคำสอนที่ผิดไปจากเจตนาเดิม โดยได้กล่าวไว้ว่า ถ้าไม่รู้ ไม่เห็น ไม่สงสัย ไม่รังเกียจ กินได้ ฉันใดก็ฉันนั้น นั่นคือการตีความจากคำอย่างนี้ ไม่ได้เข้าใจ ไม่ได้วิเคราะห์ความหมายวัตถุประสงค์ เจตนาของศีลข้อหนึ่ง ว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงห้ามฆ่าสัตว์ ทำให้แปลความในแง่ของการปฏิบัติ โดยไม่ได้มองด้วยเหตุผลที่เชื่อมโยงกันกับการกินเนื้อสัตว์ คือแม้จะรู้ว่าสัตว์นั้นจะถูกฆ่ามาอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ไม่เห็นการฆ่านั้น คือไม่เห็นการฆ่าด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่าฆ่าที่ไหน ฆ่าเมื่อไหร่ ฆ่าอย่างไร มีผู้อื่นฆ่ามาแล้ว เราไม่ได้เป็นคนฆ่าเอง เมื่อมีผู้นำอาหารที่มีเนื้อมาถวาย เนื้อนั้นก็ฉันได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับความเสื่อมของพุทธไว้ว่า จะเหมือนเป็นกองอานกะ แม้จะมีชื่อว่ากองอานกะ แต่วัสดุของกองดั้งเดิมนั้นไม่มีเหลืออยู่แล้ว ไม้ก็ถูกเปลี่ยน หนังก็ถูกเปลี่ยน เหมือนกับพุทธะในวันนี้ แม้จะได้ชื่อว่าศาสนาพุทธที่พาคนพ้นทุกข์ แต่ไส้ในนั้นได้ถูกเปลี่ยนไป แม้มีชื่อว่าพุทธะ แต่มีความเป็นพุทธะเหลืออยู่น้อยลงไปทุกที
รายการหนึ่งเรื่องต้องรู้ ขอบพระคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดโอกาสรับชมในคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ